จากเขาตังกวนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเส้นเนี้ยฮะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ไป ร้านติ่มซำนะ ไม่ไกลอะไม่ไกลฮะข้างหน้านี้เองนะประมาณหกร้อย หกร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้องลิงด้วยนะครับก็เดินระวังนิดหนึ่งนะครับ ลิงอยู่นั่งนั่งกัน นั่งกันเรียบร้อยเลยนะครับ คือที่ผมเดินลงเขามานะครับ ตรงนี้ข้างหน้าเป็นทะเลแล้วนะครับ หาดสมิหลานะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าใช่ร้านนี้หรือเปล่า เป็นร้านติ่มซำนะครับ ทางนี้ทางซ้ายไปสระบัวนะครับ เดี๋ยวผมไป หาอะไรทานก่อนนะครับ เป็นร้านติ่มซำชาบูละนะครับ โอ้โหร้านหรูเชียว ใช่ร้านติ่มซำเหรอเนี่ย <laughs> ร้านสวยมากเลยนะครับเนี่ย อยู่ริมทะเลด้วยนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าสั่งอาหารตรงไหนเหมือนมันจะมีเคาน์เตอร์สั่งติ่มซำอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ลองเดินไปดูก่อน ถามพนักงานเสิร์ฟบอกว่าไปเลือกติ่มซำที่เคาน์เตอร์ก่อนนะครับ โอ้บรรยากาศดีจังเลย โอเคเขาให้ไปเลือกอีกด้านหนึ่งนะผมมองไม่เห็น เหมือนกับว่าพอเดินเข้าร้านมาก็คือเข้าตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เลือกติ่มซำนะครับ เราต้องมาหยิบถาดอันนี้ก่อนนะครับพร้อมกับมี อ่ามันจะมีเบอร์อันนี้ด้วยนะต้องหยิบอันนี้มานะครับ ส่วนราคาก็คือเล็กสิบห้าใหญ่ยี่สิบนะ ไปดูที่มีอะไรบ้าง เล็กสิบห้า
บาทใหญ่ยี่สิบบาท
อันนี้เล็กสิบห้านะครับ โอ้โห หลากหลายมาก เมื่อกี้เห็นมีกุ้ง อันนี้ปลา มีปลาด้วย ตัดไหมครับ อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ <laughs> ที่นี่เป็นเป็นอิสลาม อันนี้ไส้อะไรอ่ะสีสวยดิ
ถั่วดำสิ
อ๋อถั่วดำ
อันนี้จะเป็นไข่เค็มลาวานะ
อืม อันไหนไข่เค็ม
เนี่ย
อันนี้เหรอเออเอาอันอ๋อเป็นอิสลามต้องขอโทษทีนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรพี่
อย่างนี่เท่าไหร่
ยี่
ยี่
สามสิบห้าบาท
สามห้าบาท อันนี้ไส้
ยกเว้นบางอย่างสามสิบห้าบาท
อันนี้ไส้ช็อกโกแลตเหรอครับอ๋อ
ที่เป็นกลมกลมสองลูก
อืม
จะเป็นห้าเก๋ากุ้งนะ อันนี้อาจจะเป็นห้าเก๋ากุ้งอันนี้ไข่เค็มลาวา
เป็นข้าวกับกุ้ง ขอหยิบ หยิบไม่ขึ้น เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเดี๋ยวสั่งที่โต๊ะได้เลย
ใส่ที่โต๊ะ
อันนี้แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ครับ
เดี๋ยวอันนี้ตั้งไว้บนโต๊ะนะคะ
อันนี้ตั้งบนโต๊ะ
จ้า
ที่นั่งข้างในนะครับ
ด้านในโอเคค่ะ
คือตอนนี้มันเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วอะ ข้างนอกมันจะร้อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมนั่งข้างในดีกว่า เป็นห้องแอร์นะ อันนี้ละกันไม่ต้องลึกมาก เกียวด้วย โหกินไม่หมดเพราะเมื่อกี้ สั่งติ่มซำไปแล้วอ๋อมีอาหารจานหลักด้วย อันนี้อะไรอะบักกุเต อันนี้อะไรอะครับ
เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าข้าวต้มแห้ง
อ๋อให้ข้าวต้มแห้งเอาเอาอันนี้หนึ่งครับ ก็เดี๋ยวสั่งน้ำแล้วกัน ข้าวต้มแห้งชาววังชาชักเย็นครับ
ชาชักเย็นหนึ่ง
แล้วก็เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ น้องน้ำส้มนี่น้ำส้มคั้นไหมหรือว่าน้ำส้มผสม
เออน่า น่าจะน้ำน้ำส้มผสม
ไม่ไม่ไม่ใช่คั้นเนาะโอเคไม่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนครับ เอาน้ำเปล่าด้วยนะครับขวดนึง นี่เพิ่งสังเกตว่าฝาเขาไม่ได้ปิดมานะเขาคงใส่ล้นน่ะ ใส่ล้นนะฮะดูดิเนี่ย มีหอยแมลงภู่ เหมือนเป็นน้ำน้ำยำนะน่าจะเรียกยำมากกว่านะครับ อืม หอยสดมากอืมหอยหวานสดเลยแล้วเนื้อดีด้วยนะฮะ อันนี้เหมือน เขาทำเป็นแบบเนื้อแซลมอนนะ ผมเดาว่าน่าจะเหมือนลูกชิ้นนะครับเดี๋ยวลองชิมเลย อืมเป็นลูกชิ้นแป้งๆนะครับ ขอบคุณครับอันนี้ข้าวต้มแห้งนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทน่ากินมากเลยอ่ะมีปลาปลากระพงนะแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีไข่นะ จริงๆผมไม่รู้นะว่ามันมีเมนูแบบเมนคอร์สด้วยนะ สั่งติ่มซำมาเต็มเลยกินคนเดียว <laughs> อันนี้ถือว่ารวบมื้อเช้ากับมื้อกลางวันรวมไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ อืมอร่อยจังเลยอ่ะไม่แพงด้วยจานนี้เจ็ดสิบเก้าบาท จะบอกว่าลืมน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยฮะ เหมือนซีฟู้ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอามาราดปลานะ ราดกุ้งมันจะมีเต้าเจี้ยวเหมือนเม็ดถั่วอย่างนี้ด้วยนะครับ น้ำเหมือนน้ำเหมือนน้ำข้าวต้มอะฮะหวานหวาน รสชาติดีผมทานข้าวเรียบร้อยนะ ก็เป็นมื้อ <laughs> เช้ากับมื้อกลางวันรวมกันไปเลยนะครับ ราคาก็ผมว่าไม่แพงนะ และอร่อยด้วยนะครับ นี่ผมก็จะเดินไปถ่าย โซนหาดสมิหลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะเลยอะ รถเยอะเลยนะครับ แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารหลายร้านเหมือนกันนะครับ ดูดีรถเต็มเลยอะ มันจะมีเหมือนมีมีรถทัวร์ด้วยนะครับเหมือนรถทัวร์ เที่ยวที่สังเกตเหมือนจะเป็นคนมาเลเซียนะครับ ที่มาเที่ยว ถ้าดูแมปก็คือทางเดินไป เอ่อ ตรงนางเงือกนะครับ จะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เป็นร้านอาหารทะเลนะ คนเยอะเลยแบบทัวร์ลงนะครับเป็นร้านอาหารทะเล แล้วก็จะมีร้านอาบเออมันเหมือนมีมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ คนเยอะจังเลย แต่ไม่มีคนไทยเลย <laughs> ตรงนี้เป็นหาดแหละ โอ้ยสวยจังเลย เดี๋ยวลงไปดูดีกว่าอ๋อตรงนี้ไงร้านอเมซอนนะครับ แต่ผมเพิ่ง อัดติ่มซำมายังอิ่มอยู่เลยเดินเล่นก่อนนะครับ อ่าไปดูหาดดีกว่า มีขี่ม้าด้วยนะครับ ตั้งขาตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เตรียมเดินไปถ่ายรูปกัน นางเงือกน่าจะอยู่ประมาณทางขวานะครับ คนเนืองแน่นเลยแหละ เดี๋ยว ลองไปเดินไปดูตรงนางเงือกนะครับเดี๋ยวผมขอเดินขึ้นตรงทาง ปูนแล้วกันนะเพราะว่าชายหาดมันร้อนมาก จะมีขายของด้วยนะครับพวก นาฬิกาหมวกแว่นตา กันแดดนะครับมีเสื่อด้วยนะครับให้เช่านะ มีของเล่น เด็กด้วยนะครับ แมวกับหนูนะครับ ประติมากรรม ว่าประติมากรรมรูป หนูแมวนะครับสร้างเมื่อปี สองสี่ สองห้าสี่สามนะครับโหเลขสวยด้วย คึกคักมากเลยฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ความรู้สึกคือ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ <laughs> เพราะคนมาเลเซียทั้งนั้นเลย โอ้ตรงนี้สวยอ่ะ อ๋อมีที่นั่ง เหมือนเป็นก้อนหินนะครับให้นั่งเล่นได้นะครับ ก็เอาเสื่อมาปูนั่งเล่นก็ได้นะครับบรรยากาศดีนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่านะฮะตรงนั้นที่เป็นรูปนางเงือกนะครับ ว่าวสไปเดอร์แมน ดูดิคึกคักมาก ไม่ต้องกลัวเหงาเลยนะครับตรงนี้คนเยอะ ไฮไลท์ เอาเท่าที่เก็บได้แล้วกันนะครับ เป็นรูปนางเงือก สะอาดมากเลยครับไม่มีขยะเลยอ่ะโห แต่ก็เป็นทะเลที่คนเหมือนมาถ่ายรูปกันนะไม่ไม่มีเล่นเล่นน้ำกันนะครับ นางเงือกน้อย คนเยอะมากนะครับ เงือก แน่นเลยคน มีโรงแรมด้วยนะครับ ทรายร้อนมากเลยฮะเมื่อกี้ขาจุ่มไปเลยนะ มันมันร้อนเลยแหละนะ นี่ผมเก็บได้แค่นี้นะครับ แต่คนนักท่องเที่ยวเขาเขาเป็นระเบียบมากเลยนะเขาเขาต่อแถวกันถ่ายรูปนะครับ ลงไปดูนะตรงนี้น้ำใสเหมือนกันนะ โอ้ถ้าแดดแบบ แบบจัดๆน้ำมันจะดีมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูดิเนี่ยหาดสมิหลานะครับตรง หลังนางเงือกเนี่ยแหละครับ มีบานาน่าโบ๊ทด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เป็นทะเลที่คลื่นไม่ไม่แรงนะครับ แล้วนะอุ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว อุ้ยล้มแล้วล้มแล้ว <laughs> เล่นบานาน่าโบ๊ทนี่ต้องเตรียมตัวเลยนะครับพวกของมีค่าโทรศัพท์มือถือนี่คือเอามาด้วยไม่ได้นะ เพราะมันมีโอกาสสูงที่จะล้มนะครับ น่ารักจังเลยอะเด็ก สองคนนะครับ ขี่ม้าอยู่ ก็ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ถ่ายกับน้องนางเงือกนะครับ <laughs> เพราะคนเยอะแล้วก็ เออมันไม่ค่อยสะดวกนะ เป็น ตุ๊กตาเป่าลมนะ แต่ตัวอะไรไม่รู้เหมือนนกหรือเปล่า แต่เหมือนมีตาเซนทรัลเลยฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะ เออน่ารักดีอะ